ระหว่างตอนแต่งตัวหรือระหว่างรอห้องเดี๋ยวขอเก็บภาพเบื้องหลังหน่อยนะเพราะว่าแล้วหนูก็เลยถามต่อแบบว่าการโปรโมทเขาอยากให้เราอะลงโปรโมทในเพจมิสแกรนด์หรือว่าให้มิสแกรนด์ลงรูปในเพจของเราเองด้วย แล้วเขาก็ เพจของเราเองเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะต้องขออนุญาต เปิดตัวเมื่อไหร่แล้วเชิญหรืออาจจะมีการเชิญ
อันนี้คือ เดี๋ยวน้องมาครบคนเดียวเลยมีแค่คนเดียวเลย ถ่ายที
เดี๋ยว
3 2 1ครับ มองกล้องนะครับ3 2
มาเร็วแอดมิน
อีกรูปหนึ่งครับ
คนนี้มีแฟนแล้วนะคะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีค่ะ พี่เจได้ค่ะ
เพราะว่าน้องๆน่าจะควบคุมน้ำหนักอยู่
ไม่ได้นะไม่ได้
แต่กับผู้เข้าประกวดว่า ไม่เรา ลง เมื่อกี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
พี่มงไปไหน
อ่ะ
หนึ่งสอง
อีกรอบ
One, two, three, four.
ใครพร้อมคนแรก มามารีเอง
สวัสดีค่ะ
มารีนะคะทิพยาพรพรหมราชค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ระยองค่ะ
สวัสดีค่ะธัญญาจัญญาวิไลวันค่ะผู้เข้าประกวดจังหวัดอ่างทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่ดาวเมลิตาจารุภูมินะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์อ่างทองค่ะ
จัสมินค่ะจัสมินบุญเบลค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ระยองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะจิดาภาเจริญพงศ์ค่ะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ระยองค่ะ
สวัสดีค่ะ นานาทิติมาม่วงดีนะคะ มิสแกรนด์ระยองค่ะ
ไม่บอกหรอ ไปอ่านหน้าเพจโอเคบอกก็ได้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนแซนดี้นะคะชนะธิดาเมธาพัฒน์สกุลมิสแกรนด์ระยอง 2020 ค่ะ
ได้ครบทุกคนแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทางน้องจะแชร์
แล้วเดี๋ยวจากนี้เรารันยาวแล้วนะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง Top Chef Thailand นะครับวันนี้มาร่วมงานด้วยอาจจะงงๆว่ามาจากอะไรครับงานนี้นะครับปูนะครับเมนูปูอร่อยๆให้เราได้โหน่งโชว์นะครับ มีเรื่องเกี่ยวผิวพรรณนะครับ
ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าครับก็เรียนว่าวันนี้ท่านผู้ว่าราชการพี่น้องอสมเราก็ร่วมมือกัน ท่องเที่ยวในจังหวัดของภาคราชการของภาคเอกชน ที่ออกมาช่วยกันนะดูแลในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมหลังจากนี้ไปนะฮะเราก็จะเข้าสู่ฤดูณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านอนันต์นาคนิยมนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองด้วยนะคะผู้มีเกียรติบุคคลสำคัญอีกค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงนี้ 2 1 ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ประเทศตราจากทางด้านของผู้เข้าประกวดของ
เป็นการคัดสรรนะครับความเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะนำมาทำ
เป็นเมนูอะไรคะ
นั่นนะครับ
แล้วแต่คุณกินได้คนเดียวไม่ได้
แต่ถ้าใคร
ชอบทานอะไรใส่ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองทานเลยความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละ
ไปจนกระทั่งมีความอยาก texture ของการทานสปาเกตตี้แล้วเราก็บอกเทคนิคการต้มเส้นนิดนึงนะครับ
อยากจะฟังเพลงไหนก็ตามนะคะปูหิมะปูเคนยาและร้อยเมนูเลยด้วยค่ะ
รอทีเดียว
นี่ก็ต้องพูดแบบ
เป็นขั้นก่อน4 ล้านเดี๋ยวคุณเก็บ
ได้เวทีแม่ เป็นดารา
แค่นี้ก็ได้
ตรงนี้ไหม
รู้เลยว่าแบบมีอะไรอยู่ เติม
จะมีอะไรบ้างห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะร้านผู้เข้าประกวดสาวงามจังหวัดระยองและอ่างทองของเราร้านแรกนะคะชื่อว่าร้านค้า Product นะคะผ่าน
เป็นมันปูนาซึ่งจะหายากนิดนึง
อร่อยมากเลยมัน
7-8 ปีละไลค์กดแชร์ได้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้านของเลือกทานได้เลยตาม ค่ะทุกคน ว่าชื่อเมย่าเป็นชื่อนางงามหรือเปล่า คุณขนาดนี้กินได้กี่ลูก อร่อยมาก เรียบร้อยค่ะ สาวๆยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนบอกแล้วว่าเมย่าจอปูเขาดีจริงๆ เกี๊ยวซ่าปูเนี่ยมันระหว่างหมูกับปูเนี่ยมันยังไม่ได้ชิม
อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ
ก็จริงๆแล้วใช้วัตถุดิบ
ที่ถูกก็คือหนึ่งก็เป็น
เราอยาก
เดี๋ยวจะสองใจได้เหมือนกันแน่นๆ
โทษนะคะ ปลานะคะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรสักอย่าง
story ของออยนะ ออยก็ไปคนที่เป็นนักสู้พวกเรา
เต็มมากเลยทำดีมากเลยเก่งมากเลย
ที่เราใช้แกลเลอรี่ครับแล้วก็ทีมงาน
เห็นหมีแล้วสีหาย
ไม่ได้ถ่ายรูปทีมตลอดเลยมันเป็น signature ของ MCG เพราะอะไร แต่งตัวเต็มจะเคยถ่ายรูปรวมกันไหม
ทุกรอบเคยถ่าย
แต่ถามว่าเรา happy ถ่ายเดี๋ยวส่งผ่านซุปเปอร์ไดไปอีกทีแล้วกันเนาะ
ได้